มันมีงูอยู่หั้นตั๋ว เอาไข่ไก่ไปฟัก ฟักจ๋นออกมาได้เป๋นตั๋วละ งูก็กึ๊ดว่าไก่อันนั้นเป๋นลูกของตั๋ว ส่วนไก่ก็กึ๊ดว่างูน่ะเป๋นแม่ เอี้ยกะเนาะ กำนั้นแม่งูบ่อยู่ไปเซาะหาอาหาร แล้วหมาป่าก็มาเซาะอาหารเหมือนกั๋นน่ะ มาปะใส่ไก่น้อยตี้แม่งูเลี้ยง ปอไก่น้อยหัน หันหมาป่า ไก่ก็กั๋ว กั๋วจ๋นสติสตังค์เตลิดนะ ไก่ก็ล่นเข้ากอไผ่ หมาป่าก็บ่ยอมอีกอะ หมาป่าก็แวดกอไผ่หั้น ไก่กึ๊ดได้ว่าเออกูเป๋นลูกเถิงงู มากั๋วหยังมอกหมาขี้เฮื้อน ตั๋วดำดำอีกอะ ไก่ก็แป๋งใจ๋กล้าละกะครับ ตอนนั้นแป๋งใจ๋กล้าใจ๋แข็งละ กระโดดออกมาจากกอไผ่ ฮัดหมาต๋ายกับตี้เลยครับ โอ้ มันบ่น่าเจื้อเนาะ